การตั้งราคาบน eBay เราควรตั้งให้สมเหตุสมผล เหมาะกับตลาดไม่ถูกจนเกินไป แล้วก็ไม่แพงจนเกินไป วิธีการง่ายๆก็คือให้เราสำรวจตลาดสินค้าเหมือนกับเราหรือคล้ายกับเรา เขาตั้งราคากันเท่าไหร่ เราสามารถตั้งต่ำได้เล็กน้อย และก็สามารถตั้งสูงได้เล็กน้อยเช่นกัน ไม่จำเป็นจะต้องตั้งตามเขาเสมอก็ได้ วิธีการตั้งราคาของผมก็คือถ้าตลาดขาย 25 ผมจะขายอยู่ประมาณ 29 ดอลลาร์ทำไมบวกขึ้นกว่าคู่แข่งแล้วจะขายได้หรือเปล่า การที่เราตั้งบวกขึ้นมา เราเอาไว้เผื่อทำการตลาด เช่น ของการทำโปรโมท การทำคูปอง การทำลดราคา เพื่อให้ eBay ช่วยดัน ถ้าหากว่าเราตั้งตามคู่แข่งบางทีเราอาจจะได้กำไรนิดหน่อย ไม่สามารถทำพวกโปรโมทร้านค้าได้แล้ว และที่สำคัญนะครับ การตั้งต่ำจนเกินไปเนี่ยบางทีลูกค้าก็มองว่าสินค้าของเราไม่มีคุณภาพแล้วเป็นของปลอมหรือเปล่า ในทางกลับกันนะครับ ลูกค้าบางคนเลือกที่จะซื้อของแพง เพราะเขาคิดว่าคุณภาพต้องดีกว่า ถ้าหากว่าคุณตั้งแพงกว่า ก็แน่นอนจะต้องแลกมาด้วยคุณภาพของสินค้าและการบริการนะครับ